ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาเจอกับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะมาแนวทาง หน่อยนะคะ ปกติ วี ไอ พี นะคะ เฉพาะกิจนะคะ นี่เลยนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ได้อะไร อ่า ศูนย์สามเจ็ดนะคะ ได้ ถ้าใครวินก็ได้สามตัวนะทุกคน ได้รูดนะคะ เก้าสองนะ นะคะ นี่เห็นไหม วินได้หมดเลยนะคะ วินแบบแฟงปังมากนะคะ พิเศษหลุดค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะ วี ไอ้นอยปกตินะ ปกติมาสอง มาสองแล้วก็มาเก้าแปดนะคะ มาสองสี่นะ มา มาฟันสองนะคะ มาเก้าแปดวินนะคะ แล้วก็ วี สองบนสองล่างเลยนะคะ แล้วก็วินสามสองนะ นะคะ ตัวเด่นก็มานะทุกคน ตัวเด่นหกสอง หกสอง หกเก้า แล้วก็สามสองเลยนะคะ ตัวเด่นสามกับหกนะที่เราอธิบายไว้นะคะ ไปฟังได้เลยนะ ไปฟังได้เลยนะคะ ว่าเราพูดว่าอะไรบ้าง ย้อนได้เลย ย้อนได้เลยเด้อ มา ใครชอบตัวเด่นก็เล่นตัวเด่นใช่ไหม บอกว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นไง แล้วก็เจาะให้เรียบร้อยเลยนะคะ เจาะเด่น ในคลิปมีค่ะ พันสามจ้ะ เจาะรถบันนี่ ที่จริงง่วงนอนนะเนี่ย ใครจะวินแค่สี่ตัวก็ได้นะคะ วินห้าตัวได้ วินหกตัวเอาศูนย์ใส่ค่ะ วินหกตัวเอาศูนย์ใส่นะ ถ้าใครวินนะ แต่เราว่ามันเยอะไปนะหกตัว แต่ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะมาแบบ สามตัวเหมือนเมื่อวานนะ คือหมดแม็กเลยเอาง่ายๆ มาเจาะเลยนะคะ เจาะตัวของเขาเลย ซื้อหนึ่งสองอย่าลืมหนึ่ง ซื้อสอง ซื้อหนึ่งสองอย่าลืมสองเจ็ดนะคะ อ่า ไม่ใช่ ศูนย์แปด ซื้อสองเก้าอย่าลืมสองหกนะคะ วันนี้เขาเด่นอยู่สามหนึ่งแล้วก็ห้าก็เลยใส่ห้าห้าไปนะคะ เด่นหนึ่งกับเจ็ดนะหนึ่งกับเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดนะคะ เด่นเด้อ ฟันสาม นี่คือเน้นนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครเล่นสามกับหนึ่ง สามสอง สามหก สามเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะ แต่ถ้าใครเล่นสี่หน่อยก็อันนี้เลยนะคะ แล้วก็เล่นเด่นหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหกค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ วินแค่สี่ตัวได้ วินห้าตัวได้ ถ้าใครอยากวินหกตัวให้ใส่ศูนย์ลงเข้าไปนะคะ ประมาณนี้ จ้า